งานสิงห์ ฟู้ด เฟสติวัลเทศกาลอาหารและเพลิดเพลินไปกับศิลปิน
ที่นี่นะคะ รวบรวมเมนูอร่อยถึง 24 ร้านดังระดับ top list คัดสรรมาอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวเข็มจะพามาดูบรรยากาศภายในงานนะคะ ว่ามีอะไรบ้างและที่สำคัญงานนี้เข้าฟรีไม่มีการเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะมาถึงร้านแรกนะคะ ก็ไปเจอร้านนี้เลยค่ะทุกคนปูดองอันยองนะคะ หรือว่าปูดองในตำนานนี่เองเขาก็มาเปิดบูธเหมือนกันนะ หรือว่าใครที่ชื่นชอบไส้กรอกเอยนะคะ ร้านนี้ก็มีเช่นกันค่ะนี่ค่ะ ปูนึ่งสารภีเชียงใหม่ก็มาเด้อและร้านแรกที่เราสั่งนะคะ นั่นก็คือดงมาดามค่ะ หรือว่าเชฟเดี่ยวจากรายการมาสเตอร์เชฟที่เรารู้จักกันนั่นเอง เขามีหลากหลายเมนูให้เลือกเลยนะคะ แต่เข็มสั่งเป็นตัวนี้เป็นพุดดิ้งคัสตาร์ดนะคะ ทุกคนราคาน่ารักแล้วก็เชฟเนี่ยให้คำแนะนำที่ดีมากเลยค่ะพุดดิ้งก็จะมีความหวานหอมคาราเมลอร่อยสุดๆต่อไปต้องมาที่ร้านนี้เลยค่ะ คุณแน่นมากๆนั่นก็คือ Super Potato Cheese หรือว่าเผามันเชียงใหม่นั่นเองยาวฟูๆนะคะ ขั้นแรกเราก็ไปสั่งนะคะ เขาจะเป็นมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งที่แบบสุกแล้วเนาะแล้วก็ใส่ท็อปปิ้งต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกชีสผักขมค่ะอร่อยเหมือนกันต่อไปเอาใจใส่เจบ้างนะคะ ชื่อว่าร้านพิมพ์โทฟูเต้าหู้โฮมเมดค่ะทุกคน